มีผู้คน มาแห่โห่ไล่นะครับออกไปออกไป ออกไปออกไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนี่นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod การประท้วงที่สถานีตำรวจนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลงวันนี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ที่ผมหายไปหลายวันนี้ก็คือผมไม่ว่างนะครับช่วงนี้โอเค การที่จะไปที่สถานีตำรวจได้นี่ก็ก่อนที่เราจะไปเราก็จะต้องเปิด คีโอ ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ คีโอ อ่า ดี อี เอ็ม โอ นะครับผมอ่ากดเลือกไปเลยนะ ปั๊บอ่า จากนั้นก็รอรอปุ่ม start มันขึ้นสักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับมันก็จะมีปุ่ม start ขึ้นมาแล้วนะครับอ่าที่ใต้ด้านล่างอ่า จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ mark ที่แผนที่นะอ่า แล้วก็ให้เราอ่า ให้เราไปที่ตรงที่ผมกระพริบกระพริบไว้นะครับอ่านี่เป็นจุดที่อ่า หน้าโรงพักนะครับโอเค แต่ผมจะไปด้วยวิธี warp นั่นแหละอ่า teleport ไป อ่าผมก็มาแล้วนะครับ อยู่ที่หน้าโรงพักแล้วนะ อ่าซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีคนมาประท้วงที่สถานีตำรวจนะครับก็ เราต้องเดินเข้าไปที่หลังนี้นะครับอ่าเดิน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 เข้าไปที่หลังนี้ อ่าแล้วเราก็เดินเข้าไปที่จุดสีแดงๆนะครับอ่าเดินปุ๊บ จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มสตาร์ทที่ด้านล่างนะครับ ครับอ่าพอกดสตาร์ท อ่าเหมือน ซี เจ มาแบบ เป็นหัวหน้าการประท้วงยังไงไม่รู้เลยนะครับผมอ่า อ่าอย่างนี้ครับ รอสักครู่นะครับ อ่ารอสักครู่นะครับอ่าเริ่มคนเริ่มประท้วงกันแล้วนะครับสรุป ซี เจ เป็นแกนนำม็อบ <laughs> สักพักนะครับเราจะเดินเราจะเราเดินเหินไม่ได้นะครับตอนนี้มันต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าแล้วมันก็จะวาร์ปมาที่หน้าอ่าหน้าโรงพักเลยนะครับอ่า แล้วก็เกิดมีการ ประท้วงกันขึ้นนะครับหน่วยสว่านเอา รถมาขวางทางนะครับ มีผู้คน มาแห่โห่ไล่นะครับออกไปออกไป ออกไปออกไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนี่นะครับผมโอ้โหผู้คนมา รวมกันอยู่ที่หน้าโรงพัก มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่าแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เราก็กระโดดข้ามรถตำรวจนี่แม่งไปเลยนะ <laughs> แต่ก็อาจจะถูกยิงนะครับอ่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับโอเคนะครับอ่าก็จะมีพวกทหาร ทำท่าแบบเหมือนถือปืนถือ ถือปืนขู่อะครับอ่ายกปืนอ่านี่ก็เป็นแบบ ตัวประตัวประกอบไอ ตัวประกอบที่หน่วยสวาทจะต้องมาขวางทางไว้นะครับเพื่อไม่ให้ประชาชนบุกเข้าไปในโรงพัก เออในว่าแต่โรงพักมันมีใครอยู่ในนั้นเนาะ อ่า เป็นอ่าการประท้วงนะครับอ่าก็ มีอะไรมาให้ดูอีกแล้วนะครับ อ่า เขาประท้วงมาไล่ใครเนี่ยอ่าออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า อ่าเป็นการประท้วงนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง Mod นี้กันเลยนะครับ เรามาดูวิธีการลง mod อ่าการประท้วงที่สถานีตำรวจกันเลยนะครับผม อ่าขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนะครับผมให้ท่านผู้ชมไปโหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผม อ่าพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์ของท่านผู้ชมนะครับแอปแตกไฟล์อันนี้ ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมจะใช้เป็นแอป ZArchiver นะครับโอเคพอเข้ามาที่แอปแตกไฟล์เสร็จ ก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับในกรณีที่เราดาวน์โหลดจาก Google Chrome มันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็จะเจออ่า ไฟล์ mod การประท้วงสถานีตำรวจนะครับผมจากนั้นก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ mod การประท้วงสถานีตำรวจนะครับ อ่ะพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าโอเคนะครับพอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้อ่าแฟ้มโล แฟ้มอ่า com rockstar game gta sa กับเป็นไฟล์รูปอ่า location jpg นะครับผมอ่า ไอไฟล์รูปก็คืออ่าเป็นไฟล์จุด mark ของ อ่า สถานีตำรวจครับมันจะอยู่ตรงนี้นะอ่าตรงที่ผม mark ไว้สีแดงๆอ่ะอ่าเผื่อใครไม่รู้นะครับเออผมเลยแคปมาให้ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากดค้างที่แฟ้ม com rockstar game gta sa นะครับ อ่าพอกดค้างเสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง อ่าพอเลือกพอเลือกเสร็จก็เรากดปุ่มย้อนกลับมาโทรศัพท์ของเรานะครับ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android แฟ้ม Data อ่าจากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ด้านล่างนะครับสีปุ่มสีเขียวอ่ะ อ่า ก็โอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับการลง Mod อ่า การประท้วงที่สถานีตำรวจนะครับผมก็ไม่รู้ครับประท้วงกันทำไมนะ ประท้วง <laughs> ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครไม่ได้กดยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะผมก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เราไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมก็ สวัสดีครับ